บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม การเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคม อย่างคนที่สุข สงบเย็นและเป็นประโยชน์ เป็นสิ่งที่คุณยายจ๋าอบรมสั่งสอนเด็กๆ ในค่ายเยาวชน SOS ครั้งที่ 10 เด็กอวดดีสร้างสถานีโทรทัศน์ สติมามีภาพเบื้องหลังค่ายเยาวชน SOS ที่เป็นผลงานผลิตรายการ Splash Channel จากเยาวชน และเรื่องราวที่น่ารู้จากการเดินทางจาริกริมฝั่งแม่น้ำคงคาของนิสิตสาวิกาสิกขาลัยมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
บ้านนี้มีอริยะ